สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดเดินป่านะครับ เป็นสายลุยใช้งานหนักนะครับมาพร้อมกับซองใส่มีดนะครับ ตัวนี้เป็นซอง พี วี ซี นะครับคุณภาพก็ปานกลางนะครับไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแต่ว่าเราแค่เอาไว้เซฟคมมีดเท่านั้นเองนะครับไม่ไม่ได้เอาไปฟาดหรือไปตกกระแทกอะไรแบบ อ่ารุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับเอาไว้แค่เซฟปลายมีดคมมีดอ่าแค่นั้นเองนะครับ ยังราคาเดิมนะครับราคาเดิมเป็นมีด ฟูลแทง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมกับซองใส่มีดมีตัวกิ๊บล็อกด้วยนะครับตัวกิ๊บล็อกแบบตัวใหญ่เนี่ยมันสามารถล็อกเพื่อไม่ให้เปิดอ้าได้ด้วยนะครับอ่า ปิดเปิดไม่พอมีตัวล็อกด้วยนะครับถ้าแตกต่างจากตัวเล็กตัวเล็กมันจะล็อกไม่ได้อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเนาะ ทั้งหมดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ด้ามที่เพื่อนๆเห็นเป็นด้ามไม้พยุงทั้งหมดนะครับ นะครับ มาดูเล่มที่หนึ่งครับ เป็นทรงกลุคานะครับกลุคาหรือกุลคานะครับพูดกัน ติดปากก็กุลคาแต่จริงๆมาสะกดด้วยกลุคานะครับ <laughs> นะ ก็ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาเรียกยังไงกันนะครับ มา มีดกลุคาด้ามฟูลแทง ที่เพื่อนๆเห็นเป็นคราบนี่ก็คือเป็นเศษของ พี วี ซี นะครับไม่ได้เช็ดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เอาลองใส่ฝักใส่ซองแล้วมันก็มีเศษติดนะครับ นิดหน่อยนะครับ มามาดูความยาวของใบมีดนะครับ ใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสาม นะครับสันอยู่ประมาณหกมิลครับ เหมือนเหมือนมุมแมลงนะ มีดประเภทนี้นะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับด้ามนี่ลายสวย สีแดงสดนะครับ ที่เห็นเป็นรอยนี่ก็ เป็น คราบของกระดาษกาวนะครับกระดาษกาวเวลามันโดนความร้อนที่เราหนีบซอง พี วี ซี มันก็จะติดนะครับ ยังไม่ได้เก็บไม่ได้เช็ดออก นะครับ อ่านะครับนี่ ดูโดยรวมนะครับ สวยงามนะครับ หมุดขนาดห้ามิลสองจุดนะครับแล้วก็หมุดโมเสสหนึ่งจุดรูร้อยเชือกตรงท้ายด้าม สังเกตว่ามีดรุ่น มีดเหล็ก chipper steel รุ่นแปดเก้านิ้วผมจะไม่ใส่หมุดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ด้วยสเปคของใบมันนะมันเป็นใบที่ขนาดกลางเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องมีหมุดตัวนี้ด้วยครับหมุดตัวนี้ ใส่ไปมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับร้อยเชือก แทบไม่ได้ร้อยนะครับบอกไว้ก่อนแต่เวลาเราตอกไปปุ๊บเห็นไหมครับตัวหมุดที่เราทำเนี่ยมันย้ำยาก พอมันย้ำปลายยากปุ๊บเนี่ย ตอกไปก็แค่ให้ไม้มันทะลุมันมีเปอร์เซ็นต์แตกสูงเลยนะครับเวลาเราใช้งาน นะครับ ข้อเสียด้ามประกบคือใช้งานไปนานๆเนี่ยด้ามมันอ้านะครับ ด้ามมันอ้าด้ามมันแตกนะครับ เนี่ยเวลาเรายึดหมุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาอากาศเปลี่ยนนะครับไม้มันหดหรือไม้มันขยายแตกอีกนะครับ เราพูดตามตามตรงนะครับแต่มันแล้วแต่คนชอบนะครับ มันสวยแค่นั้นเองนะครับแต่แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับ อีกอย่างมันทำซองใส่มีดยากมากเห็นไหมครับมันหักกลางอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องทำเผื่อด้านหลังไว้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเป็นค่ายเด็กเราจะปาดตรงนี้ทิ้งนะครับ ปาดตรงนี้ทิ้งเห็นไหมครับตรงนี้นะ แต่ ไอ พี ซี ตัวนี้มันบางนะครับถ้าปาดทิ้งปุ๊บมันอ้านะครับ มันอ้า พอมันอ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะหลวมนะครับ แต่มันก็สวยไปอีกแบบนะครับแบบนี้นะครับ ที่บอกว่ากิฟล็อกตัวใหญ่นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันอ้าออกได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันมีเลื่อนมาด้านขวาปุ๊บนะครับแล้วกดเห็นไหมกดไม่ลงแล้วนะครับไม่ออกนะครับ อ่าเลื่อนมาด้านซ้ายถึงจะออกนะครับ อ่านะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมาเล่มที่สองครับสไตล์มีดแคมป์นะครับมีดแคมป์ ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสอง สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ มีดแคมป์แต่เราแต่ง คมหลอกด้านหลังนะครับ เศษ พี วี ซี ติดเห็นไหมครับเช็ดออกครับ ด้ามไม้พยูง สวยงามครับ ตัวนี้เราเล่นหมุดหมุดเล็ก มีโมเสสตรงกลาง ด้ามไม้พยูงนี่มันมีเสน่ห์จริงๆนะครับ มาใส่ซองเมตรให้ดูนะครับ แหมคมมาก อ่านี่ครับ สวยงามนะครับ เล่มที่สามตัวนี้เป็นโบวี่นะครับ ใบมีดยาวสิบนิ้วครึ่ง ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิล ด้ามไม้พยูง สีออกโทนดำๆนะครับ เลื่อมเลื่อมดำแต่ว่ามัน มันสีแดงเข้มแดงมืดนะครับแดงมืด มันเงาเนาะ ดูไม่ค่อยชัดเลยแต่สวยมากนะครับ อ่านะครับ ต่อมาครับเล่มที่สี่นะครับ นี่ก็เป็นคราบยาง เดี๋ยวใช้ผ้าเช็ดมันก็ออกนะครับ เวลาเราหนีบเราจะใช้กระดาษกาวพันนะครับใช้กระดาษกาวพันตัวนี้นะครับ เวลากระดาษกาวโดนความร้อนมันก็ ละลายออกมาติดกับเหล็กนะครับ กับไม้นะครับ ตัวนี้โบวี่ใบยาวอยู่สิบ สิบจุดเก้านิ้วนะครับ สิบจุดเก้า นิ้ว กว้าง กว้าง สอง สองจุดสอง นิ้วครับ สันอยู่ที่ห้ามิลนะครับ เช็ดคราบ เห็นไหมครับ เกลี้ยงแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ได้เอาผ้ามาด้วยเนาะ มาดูด้ามครับ สวยนะครับ สีแดงสดนะครับ ต่อไปครับเล่มที่ห้า ตัวนี้เป็นอีเนป หรือมาเชเต้นะครับ เป็น คราบเป็นขน พี วี ซี ติดนะครับไม่ได้เช็ดนะครับอ่ะสะอาดแล้วนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดแปด นิ้ว ใบมีดกว้าง สองจุดสี่ นิ้วกรีดร่องเลือดสองเส้นนะครับ โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนขาย พันเจ็ด พันแปด เลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้ขายยากนะครับขายยากขายได้กำไรเล่มละร้อย ขายแทบไม่ค่อยได้กำไรนะครับ ขายเพื่อทำคอนเทนต์นะครับเนี่ยตอนนี้นะครับ ขายเพื่อทำคอนเทนต์ เพื่อเรียกยอดผู้ติดตามนะครับ สวยงามมากเล่มนี้เล่มนี้ขายก่อนเพื่อนแน่นอนนะครับ ขายก่อนเพื่อนแน่นอน เดี๋ยวผมจะวาดแบบไว้แล้วเดี๋ยวจะทำเหล็ก chipper steel ทรงนี้นะครับ แหมน่าจะขายดีนะครับ เดี๋ยวทาบกระดาษ อึ๊บ อ่า สวยอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆชอบรูปทรงไหนนะครับ ทักก่อนได้เลือกก่อนนะครับทักทีหลังก็ได้เลือกทีหลังนะครับ อ่าโอเคนะครับราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางหรือจะโอนก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวมีดแค่นี้ครับสวัสดีครับ